สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกทุกท่านนะคะ วันนี้ RD จะมาเล่าเรื่อง ชาวบ้านกกอกนะคะ เล่าตามที่เราได้ติดตามข่าวชาวบ้านกกอก ตำบลกกตูม อำเภอดงหลวง จังหวัดมุกดาหาร มาตั้งแต่วันแรกที่เกิดเรื่องเลยนะคะ จนถึงวันนี้เห็นชาวบ้านกกอกมีพัฒนาการเรื่องดีๆเกิดขึ้นตั้งมากมาย เราก็ได้แต่ดูและชื่นชมนะคะ ชาวบ้านมีพัฒนาการเรื่องดีๆเยอะแยะเลยค่ะ เช่นการนำเทคโนโลยีนะคะ เช่นโทรศัพท์ เราก็เห็นมาตั้งหลายที่หลายแห่งนะคะว่าการใช้โทรศัพท์ของแต่ละคนบางคนก็ใช้ให้เกิดประโยชน์ บางคนก็ใช้ไม่เกิดประโยชน์ พอเรามาดูชาวบ้านกกอก ซึ่งเป็นชาวบ้านธรรมดาธรรมดาที่อยู่ ถ้าพูดถึงก็อยู่ในหุบเขานะคะ ดูภูมิประเทศของเขาก็เหมือนอยู่ในหุบเขา แต่เทคเทคโนโลยีก็เกิดขึ้นที่นั่นน่ะนะคะ เขาเห็นประโยชน์ เห็นเรื่องดีๆเกิดขึ้นตั้งมากมาย เรื่องการสื่อสาร เรื่องการใช้โทรศัพท์ให้เกิดประโยชน์ เกิดรายได้ เกิดความสุข ทำให้คนที่ทำ เช่นที่ที่เขาทำ YouTube นะคะ เราก็มองเห็นนะว่า โอ้โห ชาวบ้านเนี่ยเก่งจังเลย ทำ YouTube ได้ เราดูมาตั้งนาน ดูแล้วดูอีก ดูวันนี้คนนี้พัฒนาการยังไง คนโน้นพัฒนาการยังไง ช่องนี้ทำอะไร เกิดประโยชน์อะไร ทำให้ตัวเองยังไง มีอะไร เยอะแยะ เราก็ดู ดูทุกครั้ง ดูทุกช่องที่อยู่ในกกอกอะนะคะ พอเรามาดูแล้วว่า เอ๊ะ เราจะชื่นชมเขายังไงดีนะ เราก็เลยลองมาอัดคลิปดูซิว่าเราจะสื่อสารกับชาวกกอกยังไงดี พอถึงตอนนี้เราก็ ดูแล้วดูอีก เอ๊ะ วันนี้คนนี้ แก้ปัญหาอย่างนี้ คนโน้นทำอย่างโน้น คนนี้ทำอย่างนี้ เอ๊ะ อย่างตัวเราทำไมดูเขาอยู่ ทำไมมองเขาอยู่ ทำไมไม่ลองทำดูมั่ง เราก็เลยลองทำดูนะคะ การใช้โทรศัพท์ให้เกิดประโยชน์ มัน บางคนเราชาวบ้านธรรมดาเราไม่รู้หรอกว่า โทรศัพท์เราใช้ได้อะไรมั่ง นอกจากโทรเข้าโทรออก ทำโน่นทำนี่ ถ่ายรูป ถ่ายภาพ ถ่ายวิดีโอ ทำอะไรให้เกิดประโยชน์สำหรับกับตัวเราบ้าง เราก็เห็นตัวอย่างที่ดีอะนะคะ ที่ชาวกกอกทำ แม้แต่ชาวบ้านเขาก็ทำ ทำ YouTube ชีวิตของเขาให้พวกเราชาวโลกได้ดู เราก็ขอชื่นชมชาวกกอกนะคะ หนึ่ง ชีวิตชาวกกอกน่าชื่นชมจริงๆ มีธรรมชาติ มีอะไรหลายๆอย่างที่เราทำ มีความสามัคคี ดูแล้วคนกกอกเป็นคนที่ ทันสมัย ดูแล้ว ก็น่าชื่นชมนะคะ อย่างเช่นแม่บ้าน แม่บ้าน ท่านผู้ใหญ่บ้าน แม่ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน ก็มาทำ YouTube เขาก็เห็น เอ่อ วิถีชาวบ้าน ของชาวบ้านกกอกเนี่ย เขาทำไร่ทำนา ทำรั้วทำสวน ปลูกข้าวกิน เก็บผักกิน หาหน่อไม้ หาเห็ด เราอะชื่นชมเขา ดูแล้ววิถีชาวบ้านเขาอะ เป็นอะไรที่น่าชื่นชมในขณะนี้ ในขณะที่ชาวกรุงชาวเมือง หวั่นไหวกับเรื่องโควิด แต่ชาวกกอก ถ้าไม่มีใคร เข้าไป หรือไม่มีคนเมืองเข้าไปมากมาย ชาวกกอกก็คงจะมีความสุข มาก เพราะว่า อะไรรู้ไหมคะ ชาวกกอก มีแต่สิ่งที่เป็นธรรมชาติ มีภูเขา มีลำธาร มีป่าไม้ มีวัด มีหลายๆอย่างที่คนเมืองเขาสัมผัสไม่ได้ เขาหาชีวิตแบบธรรมชาตินะไม่ได้ เราชื่นชมจริงๆ ที่จริงอะนะ ดูทุกวัน อยากไปเห็น อยากไปดู แต่ก็อยู่ไกลอะนะคะ แต่เราก็ดูจากที่ชาวบ้านกกอกอะถ่ายชีวิตให้ดู คนโน้นไปเก็บเห็ด คนนั้นไปเก็บหน่อไม้ คนนี้ขายเห็ด ขายหน่อไม้ ทำอาหารบ้านๆให้เราดู ว่ามันเป็นยังไง เขากินอยู่ยังไง เขาอยู่ยังไง เขาไปยังไง เขาทำอะไร ฤดูนี้ทำอะไร ฤดูนู้นทำอะไร ฤดูทำนาเขาก็ทำนา ทำสวนเขาก็ทำสวน มีอะไรเยอะแยะที่กกอก เราก็อยากจะไปเหมือนกัน แต่โอ้ช่วงนี้ก็โควิด โรคโควิด ทำให้เราเหมือนอยู่ห่างกัน เดินทางหากันลำบาก ก็อดทนอีกสักหน่อยนะคะ ให้โรคโควิดซา เราจะไปเที่ยวที่กกอก และจะเห็นวิถีชาวบ้าน และเห็นความเจริญ เห็นวัฒนธรรมของชาวกกอกนะคะ นี่คือเสียงหนึ่ง จากคนที่ดูติดตามข่าวจากช่อง YouTube ต่างๆ ที่อยู่ที่กกอกนะคะ ก็ขอชื่นชมและถ้ามีโอกาสเราจะไปสัมผัสบรรยากาศที่กกอกนะคะ คลิปนี้ก็ขอชื่นชมชาวกกอกนะคะ สวัสดีค่ะ